เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ เรื่องของกระทรวงวิทย์นะฮะมีการจับมือ
ครับ
สี่สิบ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน หนุนการจัดงาน Startup Thailand สองพันสิบหก ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะฮะต่อสายไปที่ท่านรัฐมนตรีสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ อ่าแล้วก็คุย
เดี๋ยวเราจะคุยประเด็นนี้
คุยเรื่องนี้จบเราก็ต่อเรื่องเอ่อสรรพากรลดหย่อนภาษี
ครับ
เที่ยวสงกรานต์ดีไหมฮะ
ใช่ฮะ เพราะว่าเริ่มเริ่มมีประเด็นอ่ามาตรการนี้ออกมาแล้วก็หลายคนก็เตรียมการแล้วฮะ จะไปท่องเที่ยวละว่าจะ
ครับ เราจะดูว่า เอส เอ็ม อี จะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
ใช่ฮะโหเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะฮะ ท่านใดที่ติดตามรับฟังก็เชิญรับฟังกันได้นะฮะ
ครับผม
ติดตามรับฟังกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ ทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ช่วงนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ท่านดรพิเชฐ ดุรงคเวสายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับผมอุดมทิปกนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมผมผมปิยพงศ์นะครับ ท่านรัฐมนตรีครับครับผมท่านรัฐมนตรีครับอยากสอบถามเรื่องของโครงการที่ทางกระทรวงวิทย์นะฮะได้มีการร่วมมือกับ สี่สิบ หน่วยงานทั้งรัฐและก็เอกชน ที่จะมีการเตรียมจัดงาน Startup Thailand นะครับที่มาที่ไปของโครงการนี้แนวคิดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับท่านครับ
ครับ ก็แนวคิดนี้ก็เป็นการบูรณาการงานกันหลายกระทรวงเลยนะครับ เกือบสิบกระทรวงได้มั้งครับ แล้วก็
ครับ
มีกระทรวงหลักๆ อย่างเช่น กระทรวง ไอ ซี ที กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงการคลังนะครับ ก็ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ โดยช่วงยิ่งร่วมกับเอกชน ทีนี้เอกชนเนี่ย สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้เป็นจะเรียกว่าผู้ประกอบการรายใหม่ก็คงได้นะครับ
ครับ
ที่จะมักจะเรียกกันว่าสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยสาเหตุที่ทำเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงพึ่งเถ้าแก่พึ่งโรงงานนะครับ พึ่งทุนแล้วก็แรงงานนะฮะวันนี้โลกเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ
ครับ
เรากำลังพูดถึงคนที่มีความสร้างสรรค์ แล้วก็เอานวัตกรรมมาแปลงเป็นรายได้นะครับ บางคนนี่ไม่มีทุนรอนเลยนะครับ แต่ว่าความคิดดีมาก
ครับ
ก็สามารถที่จะเนรมิตเรื่องใหม่ๆให้กับไม่เพียงแค่ภายในประเทศเท่านั้นนะครับ บางทีกระจายไปได้ทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผู้ฟังหลายท่านคงใช้บริการของแท็กซี่แนวใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เช่นที่คงเอ่ยชื่อได้ไหมครับในต่างประเทศก็จะมีพวก
ได้ได้ครับ
Uber พวก Grab Taxi นะครับ
แกร็บแท็กซี่ครับผม
พวกนี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า สตาร์ทอัพทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ก็คือมีไอเดียดีๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ พยายาม บริหารจัดการรวมทั้งได้รับความช่วยเหลือได้รับการลงทุนในมิติใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ก่อร่างสร้างตัวขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงนะครับมันไม่ใช่เรื่องของธุรกิจปกตินะฮะเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยบางครั้ง ใช้วิธีการลงทุนปกติไม่ว่าจะเป็น แบงก์พาณิชย์นะครับ ก็อาจจะทำยากสักนิดหนึ่งเพราะว่า ความเสี่ยงสูงประการแรกนะครับการที่สองหลายคนก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะต้นทุนต้นรอนไม่มีนะครับหรือ
ครับ ครับ
โฉนดที่ดินที่จะไปวางก็ไม่มีนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็จะเกิดสปีชีส์ใหม่นะฮะที่เราเรียกว่า venture capital นะครับ
อ๋อ ครับผม
พวกนี้ก็จะ ยินดีที่จะมาลงทุนถ้าหากเห็น เป็นความสร้างสรรค์ที่มีโอกาสสูงมีศักยภาพในอนาคตนะครับก็ยินดีที่จะลงมาเสี่ยงด้วยนะครับ
ครับ
ระบบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่ของโลก ในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เมืองไทยณปีนี้รัฐบาลก็ตั้งใจนะฮะที่จะผลักดันอย่างเข้มข้นนะฮะเพื่อที่จะทำให้วงการสตาร์ทอัพของเราเติบโตขึ้นเป็น เป็นแนว การพัฒนาเศรษฐกิจอีกแนวหนึ่งที่จะมาช่วยเสริม แนวปกติที่เราทำทำกันอยู่นะครับ
ครับ ใน เอ่อ งาน Startup Thailand สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ย ทางกระทรวงวิทย์คาดหวังอะไรบ้าง หรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะเชิญชวนให้ทาง เอ่อ คนที่สนใจเรื่องนี้ไปชมอะครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมแรกๆขนาดใหญ่ที่รัฐจะผลักดันนะครับ
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าจัดงานแล้วจบแล้วจบกันนะครับหลังจากนี้ทั้งปีเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆตามมา
อ๋อครับผม
แต่งานนี้เนี่ยเป็นงานที่เราต้องการอันที่หนึ่งเนี่ยต้องการสร้างความตระหนักนะครับกับความเข้าใจ ว่าตกลงเนี่ยสตาร์ทอัพมันคืออะไรกันแน่นะครับ
อ๋อ
วันนี้ในเมืองไทยนี่มีสตาร์ทอัพอยู่ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย รายนะครับ
โอ้ก็เยอะนะฮะ ถือถือว่าเยอะ
ก็พอสมควรฮะขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในขั้นตอนไหนของสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ
อืมครับ
ครับ
ถ้าเป็นขั้นตอนไอเดีย ความคิดความสร้างสรรค์แรกๆก็จะมีเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม ครับผม
ขั้นตอนที่ต่อมาเริ่มที่จะพัฒนาไอเดียหรือเริ่มที่จะพัฒนา เทคโนโลยีในกรณีที่เป็น Tech Startup นะครับก็ก็เริ่มที่จะมีต้นแบบนะฮะหรือถ้าขยับไปอีกหน่อยนึงก็คือเป็นต้นแบบที่เริ่มมีคนสนใจแล้วเริ่มมีการลงทุนอาจจะไม่มากนักนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากขยับไปขั้นหนึ่งก็เริ่มที่จะมีคนลงทุนเป็นเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านก็มีนะครับ
ครับ
เพราะนั้น เห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่หันเหมาสนใจเรื่องนี้กันเยอะนะครับบางคนก็เคยทำอีคอมเมิร์ซมาก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
ก็อยากจะทำริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ มีความสร้างสรรค์แล้วถ้าหากสำเร็จนี่จะมีมูลค่าเพิ่มสูงมากนะครับแต่ก็ต้องเรียนในเบื้องต้นนี้นะครับสำเร็จก็มีไม่สำเร็จก็มีนะครับ
ครับผม อ่า
ไม่สำเร็จก็มากนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลายคนไม่สำเร็จแล้วพยายามต่อไป ก็สามารถสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะงานนี้ก็จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับผม ครับ
สี่วันเต็มๆนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะเลยเราเชิญเชื้อเชิญสตาร์ทอัพจำนวนมาก มามาร่วมกันนะครับอาจจะเวียนกันนะครับเพราะเขาก็ไม่มีเวลามากเท่าไหร่อาจจะเวียนกันในสี่
ครับ ครับ
สี่ สี่วันนี้เพื่อที่จะ มาโชว์ให้ดูว่าความคิดหรือสิ่งของหรือเทคโนโลยีที่เขา จะ เสนอสนองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเชื้อเชิญพวกที่เป็น Venture Cap พวกที่ สามารถที่จะลงทุนภายใต้ความเสี่ยงเนี่ย <coughs> เข้ามาทั้งในและต่างประเทศนะฮะต่างประเทศนี่ก็เชิญมาเยอะนะฮะประมาณสัก
ครับ ครับ
กว่าสิบประเทศได้กำลังนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดให้เราฟัง
ครับ
ทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะฮะ
ครับ
ผมก็ในช่วงสองเดือนนี้ มีโอกาสไปทำงานประชุมต่างประเทศก็ได้เชื้อเชิญหลายประเทศให้เข้ามาร่วมมือกันนะครับจะมี
ครับ
กิจกรรมที่เรียกว่า pitching นะฮะ นั่นก็คือการสร้างเวทีให้สตาร์ทอัพสามารถที่จะมา
ขายไอเดีย
ประชาสัมพันธ์ขายไอเดียนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี Venture Cap นะฮะก็มานั่งฟังถ้า
ครับ
อันไหนน่าสนใจก็ไปคุยกันต่อเลยนะครับ
อ๋อดีเลยฮะ
รวมรวมทั้งจะมีบูธต่างๆนะครับ
ครับ
บางประเทศเช่นประเทศจีนนี่ก็จะมาสร้างบูธสภาพแวดล้อมที่ปักกิ่ง นะครับให้ดูว่าสตาร์ทอัพที่ปักกิ่งเขา
อืม
operate กันยังไง
ครับ
นะครับถนนทั้งสายในนครปักกิ่งที่ทำเรื่องนี้ก็มีนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีของจีนก็เคยไปนั่งกินกาแฟที่ ถนนสายนี้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นต้นนะครับก็จะมีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับ
ครับผม ครับ
อยากจะเชิญชวนให้ผู้สนใจจะเป็นสตาร์ทอัพหรือไม่เป็นสตาร์ทอัพก็ไม่เป็นไรนะครับมาหาความรู้กันครับ
ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของท่านก็คือ
อืม
คนที่สนใจอยากจะประกอบ ธุรกิจใหม่ในรูปแบบที่เป็นสตาร์ทอัพก็คือว่า
ใช่ครับ
เอ่อใช้เทคโนโลยีเป็น base ใช่ไหมฮะในแง่ของการ
ใช่ครับ
การทำธุรกิจก็เข้าไปชมในงานแล้วก็จะได้ไอเดีย
ก็ความจริงความจริงสตาร์ทอัพนี่จะเป็นเทคโนโลยี base ก็ได้ไม่ไม่เทคโนโลยีก็ได้นะครับ
อ๋อครับครับ
บางคนคิดระบบเก่งๆอย่างเช่นเรื่องแท็กซี่ที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของแท็กซี่สักคันเดียวเลยนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าคิดระบบเก่งบริหารจัดการเก่งก็ทำให้สามารถกระจายไปได้ค่อนข้างดีนะฮะตอนนี้ก็เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วนะฮะ
ครับ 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 อ่า ครับทีนี้เอ่อผมไม่
ท่านท่านนายกรัฐมนตรีจะจะกรุณามา แสดงวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็มาเป็นประธานในวันแรก
อ๋อครับ วัน วันแรกใช่ไหมครับ
นะวันแรกวันที่ยี่สิบแปดช่วงเช้านะครับก็
ครับ ครับผม
ต้องเชิญชวน
ฮะ
แล้วก็จะมี speaker น่าสนใจเยอะเลยนะครับ
ครับ
อยากให้มามาชมแล้วก็มาฟังกัน
ฮะ
เป็นการประเทืองปัญญาสำหรับท่านที่อยากจะได้ของอะไรใหม่ๆแล้วก็สำหรับสตาร์ทอัพนี่ก็เป็นเวทีที่จะ ได้พบเพื่อนฝูงที่เป็นสตาร์ทอัพด้วยกันนะครับจำนวนมากเลยนะครับทำความรู้จักกันอาจจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันรวมทั้ง
ครับ ครับ
อาจจะได้คุยกับสตาร์ทอัพรุ่นพี่ๆที่เคยประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ครับ
ในวงการนี้เนี่ยเขาเขาเขาดีนะฮะเขามักจะเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกันนะครับ
ฮะ
แล้วก็ สำหรับรัฐบาลเองก็ จะพยายามทำหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้เรามีการจัดตั้งกองทุนเพื่อที่จะสนับสนุนนะฮะในเมื่อเอกชนไทยที่เป็น Venture Cap ยังไม่มีมีไม่มากนัก รัฐบาลก็จะช่วยไปสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ จัดตั้งไว้หลายกองเลยนะครับ ที่จะช่วยสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ
รวมทั้งการ จัดนโยบายภาษีเพื่อที่จะ ให้เป็นแรงจูงใจให้พวก Venture Cap เข้ามาร่วมระดมทุนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตครับเราก็จะ
เอ่อมาตรการพวกหรือมาตรการกองทุน
ครับ
ครับ ครับเชิญครับเชิญท่านก่อนเลยครับ
ครับในระยะอันใกล้นี้เราก็จะพยายามในปีนี้นะครับ เท่าที่เวลามีอยู่เนี่ยทำ
ครับ
พื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ที่สตาร์ทอัพมารวมตัวทำกิจกรรม แล้วก็มี pitching มีอะไรต่อมีอะไรกันได้นะครับ
อื ม ครับ
ผมขออนุญาตใช้คำว่า Startup District นะครับ
อ๋อ
ก็จะเริ่มวางแผนกันแล้วนะครับ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัด โดยเฉพาะยิ่งในหัวเมืองใหญ่ ๆ นะครับ ขอยกตัวอย่างอย่างนี้ ที่เราเล็งๆกันอยู่ตอนนี้แล้วก็เริ่ม หารือกันแล้วนะครับ เช่นที่สยามสแควร์น่าจะมี Startup District สักแห่ง
โอ้น่าสนใจมากอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
นะครับ มีสักตึกหนึ่งนะครับ ใจกลางเมืองหลวงเลยไปมาง่าย
ใช่
แล้วก็ร้านกาแฟเต็มไปหมดนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าสตาร์ทอัพทั่วโลกนี่มีมีมียี่ห้ออยู่ยี่ห้อหนึ่งคือต้องต้องมีร้านกาแฟนะ
ครับ
อืม
ฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่หัวเมืองยกตัวอย่างนะครับ เช่นที่เชียงใหม่เนี่ย พวกเราเคยคงเคยไปเที่ยวกันแล้ว ถนนนิมมานเหมิน
ครับ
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 นะครับตรงนั้นก็เล็งๆอยู่นะครับ แล้วก็จะร่วมมือกับมหาลัยเชียงใหม่ จะลองเนรมิต
ครับ
Startup District ขึ้นที่ถนนนิมมานเหมินเป็นต้นนะครับ
ครับ
หัวเมืองอื่นๆอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เราค่อยๆก้าวไป แล้วก็ปีนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักจำนวนหนึ่งครับ
ครับ
อืม
เอ่อขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งฮะเอ่อเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงว่ารัฐบาลผลักดันแบบระยะยาวแล้วก็มีหลายหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วม นะครับเอ่อผมไม่แน่ใจว่าอย่าง เรื่องภาษีท่านก็แตะนิดหนึ่งว่าโอเคมีมาตรการภาษีเพื่อจูงใจ เอ่อคนที่เป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมฮะหรือจูงใจ Venture Cap นะฮะท่าน
ครับ
ฮะ
ก็ <coughs> กระทรวงการคลังก็จะเป็นหลักที่สำคัญในแง่ของแรงจูงใจทางภาษีนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ แล้วแล้วจะมาเปิดตัวในงานไหม
ช่วงนี้ท่านทำ ท่านทำมาตรการเยอะเลยนะฮะรวมทั้งเรื่องเรื่องการลดหย่อนภาษีเนี่ยให้ให้จูงใจเพียงพอนะฮะยกตัวอย่างเช่น
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะทำให้ปริมาณของ Venture Cap ของเมืองไทยลุกขึ้นมาจัดตั้งกันมากขึ้นเนี่ยก็
ครับ
คงจะมีการลดหย่อนในแง่ของ Capital Gain นะฮะ หรือในแง่ของการหักลดหย่อนจากรายได้เป็นต้น
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เกิดแรงจูงใจ เพราะจริงๆภาครัฐก็ ไม่ใช่ขาใหญ่นะครับ ในการเป็น Venture Cap จริงๆต้องเป็นเอกชน นะครับ
ครับ
เพราะพวกนี้เขาจะคำนวณความเสี่ยงเก่ง แล้วก็ แต่แต่แต่เราต้องรีบทำนะครับ เพราะเราเรามีสัญญาณว่าสตาร์ทอัพ จำนวนหนึ่งนะครับที่ที่ที่เริ่มเห็นเห็นว่ามีศักยภาพและมีผลเนี่ย
ครับ
เอ่อเราเราต้องการไม่เราไม่ต้องการให้ออกไป เอ่อประเทศอื่น
ต่างประเทศ
เอ่อนะฮะเอ่อเพื่อเพื่อระดมทุน
เพื่อนบ้านเราสิงคโปร์อย่างมาเลเซียอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
ไม่งั้นของดีๆของประเทศมันหล่นออกไปข้างนอกหมดนะฮะ
ครับ
ก็ก็ก็พยายามจะเก็บกวาดตรงนี้แล้วก็สร้างระบบขึ้นมาโดยเร็ว โดยการสร้างฐานของสตาร์ทอัพให้มันกว้างขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อเพราะว่าในเกมนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ผลสำเร็จก็อาจจะไม่ไม่มากเท่า ผู้ที่ยังจะต้องพยายามต่อไปแต่ว่า ตามสถิติของทั่วโลกเนี่ยผู้ที่สำเร็จก็มักจะไปได้ดีมูลค่าสูงนะครับแล้วก็ช่วยเป็นฐานเศรษฐกิจอีกแรงหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยจริงๆราชมงคลธัญบุรีก็น่าทำนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ทำให้มี startup area สักสักตึกหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
เชื้อเชิญทั้งอาจารย์นักวิจัย นักศึกษาเข้ามาเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็หัดทดสอบเป็นสตาร์ทอัพด้วยนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีในมหาลัยก็เยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอามาเรียงเรียงกันแล้วผมว่าไอเดียมันมาเองครับ
ครับผม
ครับผมสุดท้ายสุดนี้นะครับอยากให้ท่านย้ำสักนิดนึงครับเชิญชวนคุณผู้ฟังนะฮะแล้วก็กลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี นะฮะหรือท่านใดที่สนใจเข้ามาร่วมงานครั้งนี้สักนิดนึงครับท่านครับ
ครับขอเชิญชวนเลยนะครับงานนี้เป็นงานใหญ่จัดเพื่อที่จะให้ผู้สนใจท่านจะเป็นสตาร์ทอัพหรือไม่ไม่เป็นไรนะครับมาหาความรู้กันนะครับ ผู้ที่ ริเริ่มอยากจะเป็นสตาร์ทอัพมาหาพรรคพวกพูดคุยกันหารุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ มีต่างประเทศมาให้คุยด้วยว่าเรียนรู้จากกันและกันได้อย่างไร
ผม
มาเรียนรู้เรื่อง Venture Cap นะฮะนักลงทุนทั้งหลายก็มากันเพียบเลยนะครับ
ครับ
เชิญชวนเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สี่ วันเต็มๆท่านใด
ครับ
สะดวกมาเสาร์อาทิตย์ก็มาสองวันหลังนะครับ
ครับ
วันแรกท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะกรุณามาคีโนตแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ให้กับพวกเราว่าจะพาเราเดินไปในทิศทางไหนแล้วก็จะสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้เรากันอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
มากันเยอะๆเลยนะครับเพราะว่างานนี้จัดเพื่อประชาชนโดยแท้เลยครับ
ครับ ครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงฮะ
ครับ
ติดตามความคืบหน้าของโครงการเอ่อ Startup Thailand ได้จากที่ไหนครับ
ครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใน เว็บไซต์หรือติดต่อไปที่ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
อ๋อครับ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
ครับผมครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับท่านดรพิเชฐ ดุรงคเวโรจน์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับผม
ขอบคุณครับยินดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
Sweet เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรี รับฟังออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า